สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าธันวาคมนี้ราศีมีนจะมีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงบ้าง เปิดออกมาก็เก้าเหรียญแล้วว่าแกรวยวะความหมายไพ่หลายๆราศีเนี่ยการเงินดีขึ้นกระเตื้องขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จสมหวังดังใจการเริ่มต้นสิ่งใหม่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วไพ่ราศีมีนน่ะเปิดมาใบแรกเป็นไพ่การเงินเป็นไพ่เก้าเหรียญน่ะแสดงว่างานรุ่งงานดี งานที่เกี่ยวกับนายหน้างานที่เกี่ยวกับวาจา ไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งคือวาจาเป็นทรัพย์ อะไรที่เกี่ยวกับปาก อะไรที่เกี่ยวกับคำพูด พูดแล้วดี พูดแล้วรวย ทำสัญญามีข้อเสนอตกลง ไพ่ใบนี้จะเตือนอย่างเดียว ดูสัญญาให้เรียบร้อย ดูส่วนแบ่งดูผลประโยชน์ให้ดีๆ มีโอกาสได้เพิ่มเงินเดือนนะคะ ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎ ให้ถือคติความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น จะมานอนกระดิกตีนสวยๆ แล้วเทวดาฟ้าประทานไม่มีนะคะ ชาวราศีมีนอยากได้ต้องลงมือทำ ดาบคือการฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรค ดาบคือสติปัญญาความรู้ความสามารถ ใช้ให้มันมาเป็นอาวุธนะคะ มือถือดาบปลายดาบมีมงกุฎคือสำเร็จด้วยความพยายาม สำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรง และทำด้วยลำแข้งของตัวเอง จนประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นภูมิใจนะ เดือนนี้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เด็กถือไม้เท้าเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ไพ่ใบนี้หมายถึงข่าวดีก็ได้ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ งานใหม่ อาชีพใหม่ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของความสนใจอะไรใหม่ๆ อยากเดินทาง อยากไปต่างประเทศ อยากไปเมืองนอก อยากไปทำงาน อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากเปิดร้าน อยากทำธุรกิจกิจการ สนใจอะไร เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของนักผจญภัย คุณพร้อมหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะผจญภัย ถ้าคุณพร้อมที่จะออกเดินทาง ก็ลองดูสิคะ ไม่มีอะไรเสียหายนะ อาจารย์มองว่าเป็นข่าวดีด้วยซ้ำ แล้วยิ่งการเงินน่ะ ค่อนข้างโดดเด่นเลยแหละ ช่วงนี้บางคนอาจจะมีรายได้ใหม่ๆ ช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ แต่เรื่องหลักๆอ่ะ ก็จำเป็นจะต้องอาศัยคำพูด ใครจะซื้อบ้าน ใครจะซื้อรถ หรือใครจะซื้อที่ หรือช่วงเนี้ยใครไปรับปากอะไรใดๆไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนายหน้า การเจรจานำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะว่าไพ่ดาบเนี่ยมันเป็นอุปสรรค มันเป็นปัญหา ขอให้คุยกันให้เข้าใจ สิ่งที่ต้องระวังเรื่องการเงินมีเรื่องเดียวคือผลประโยชน์ อาจารย์พยายามจะสอนจะบอกจะย้ำแล้วทุกคนก็ได้บทเรียนมาแล้ว สัญญาใจมันใช้ไม่ได้นะทำอะไรต้องมีสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษร อาจารย์ไม่ได้บอกว่าโดนโกงนะ แต่อาจจะไม่ได้เหมือนเป็น ไม่ได้เหมือนที่ตกลงกันไว้ แต่โดยรวมอะเงินดี ใครจะเพาะปลูกอะไรช่วงนี้ ใครจะทำเกษตรทำสวนก็เริ่มต้นได้เลยนะ ผลิดอกออกผลงอกงามเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นเงินดีโชคลาภเด่นแต่เน้นวาจาเป็นทรัพย์ เพราะฉะนั้นอาชีพนายหน้าจะร่ำรวย อาชีพที่กินคอมมิชชั่นนะช่วงเนี้ยจะรวยเป็นพิเศษส่งท้ายปลายปี ความรัก จะถามว่าดีหรือไม่ดี อาจารย์ก็จะบอกว่าคนโสดอ่ะ อยู่โสดๆแบบเนี้ยดีแล้ว คนโสดไม่ต้องเยอะแยะยุ่งยาก อยู่คนเดียวเรามีเงิน อยู่คนเดียวเรามีความสุข สวยและรวยมาก หล่อและรวยมาก มันมีคนเข้ามานะ ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรใดๆ แต่ถ้ามันเป็นเด็กกว่า บางครั้งมันก็กระชุ่มกระชวยหัวใจ แต่บางครั้งนะ ก็ต้องเข้าใจว่าเด็ก คำว่าเด็กเนี่ย อาจจะยังไม่พร้อมผูกมัด อาจจะยังไม่พร้อมลงหลักปักฐาน เพราะฉะนั้นเอาแค่กระชุ่มกระชวยหัวใจ ส่วนคนที่มีคู่ต่างฝ่ายต่างต้องดิ้นรน ต่างฝ่ายต่างต้องต่อสู้ อาจารย์ว่าถ้ามันเป็นการกระทำเพื่อการสร้างฐานะที่มั่นคงให้กับครอบครัวของคุณ อาจารย์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ความรักอะมันเป็นเรื่องของคนสองคน มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน เธอต้องช่วยกัน ไม่ใช่ว่าเหนื่อยอยู่คนเดียว ลำบากอยู่คนเดียว มีอะไรก็แชร์กัน พากันไปกิน ไปเที่ยว หรือไปเดินสวนสาธารณะ เปลี่ยนบรรยากาศผ่อนคลายบ้าง แล้วอะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้น วัตถุมงคลเสริมดวงใครทำมาค้าขาย ใครเป็นนายหน้า หรือใครอยากได้เรื่องของโชคลาภนะ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท อาจารย์แถมฟรี ธูปปลดหนี้นะคะ ไปวัดดวงเอา ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรี แคปหน้าจอได้เลย แต่ของอาจารย์ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นขอคนที่พร้อม สามพระอรหันต์เนี่ย คุณสมบัติดี เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องพระอุปคุตพระศิวลีอ่ะ แล้วเชื่อแล้วศรัทธาก็แนะนำ สุขภาพ อ่า ระวังเกี่ยวกับปอด เกี่ยวกับการหายใจนะ หรือใครที่แพ้ขนสัตว์แพ้ละอองเกสรดอกไม้ ช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของภูมิแพ้ด้วยนะคะ เยียวยาจิตใจหานกหาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงหน่อยก็แล้วกัน โดยรวมสุขภาพยังถือว่าแข็งแรงดี ใครนับถือแขกขอพรพระแม่ลักษมี แต่ถ้าใครทำเกษตรนะ นับถือพระแม่ธรณี พระแม่โพธิ์ศพ อะไรอย่างเงี้ย ไหว้พระแม่ธรณี ไหว้พระแม่โพธิ์ศพ แล้วจะงอกงามเจริญรุ่งเรือง ใครสนใจดูดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะ หนึ่งคำถามเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ทักแชทส่วนตัวได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ